สวัสดีค่ะ ตอนนี้ย้ายร้านแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Bittersweet ค่ะ
แกจะรายงานอะไรตลอดเวลาวะ
<laughs> บอกจริงๆแล้วเหตุผลที่ต้องถ่ายคลิปวิดีโอตลอดเผื่อว่าเวลาเราออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ อันตรายจากสิ่งรอบตัวเรามันเยอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าเราไปที่ไหนไปทำอะไรทำให้คนอื่นรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยอ่าแต่มันเป็นดาบสองคมค่ะ ถ้าเกิดมีพวกแบบโรคจิตหรืออะไรเงี้ยมันก็จะตามเราไป แต่ถามว่ามีไหมล่ะ
แล้วแกรู้เหรอเขาแกถ่าย
ใครล่ะ โรคจิตโรคจิตจะกล้าไหมล่ะ
แกถ่ายคลิปเขารู้เหรอว่าแกอยู่ไหนอะ
ก็ไม่รู้ไง ก็แค่บอกว่าอยู่ Bittersweet อ่ะ เออ เคปะ
ตอนกี่โมงกี่โมงเนี้ย
วันนี้ก็เป็นอะไร Oreo Frappe Cake แปลกดี ชื่อแปลกดีก็เลยลอง ลองเอามานะคะ โอ้โห วันนี้เมย์กินช็อกโกแลตลาวา double ค่ะ
หิวอ่ะ
คือไม่ไม่ได้กินอะไรมาก่อน
กินไวกินไวเดี๋ยวประมาณไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ
ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าไม่ได้กินอะไรมาค่ะ เดี๋ยวไงก็เดี๋ยวไปชิมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะแอบกลับไปบอกรสชาติที่บ้านโอเคป้าตอนนี้อยู่ที่ร้านก็บอกไม่ได้
เวอร์มาก
อะอืม